ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกคน เขาไม่ตบไก่เว้ย โอ้โห จานนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
หกสิบครับ
หกสิบนะฮะ น้ำจิ้มคือแบบว่าดูเด็ดมากเดี๋ยวต้องชิม อื้อหือ เนี่ย ข้าวมันไก่ในฝันเลยบอกให้ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะพามากินข้าวมันไก่ร้านหนึ่งครับ เขาบอกว่าอร่อยมาก เริ่มชื่อมาก อร่อยไม่พอให้เยอะด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่านะฮะ เขาบอกว่าอร่อยชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับ คอนเซปต์ร้านนี้ป่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลย แต่ก่อนอื่นทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับ ครับ เข้ามาแล้วนะครับทุกคน นี่ ไก่ อุ้ย อื้อหือ
ผสมเนาะใช่ไหม
ผสมผสม ช่ำๆเลยทุกคนดูดิ อือหือ นี่ฮะ อืม ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกคน เขาไม่ตบไก่เว้ย เห็นนะ เขาให้เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้ผมเอาผสม โอ้ยดูความกรอบไก่ทอด ดูดิ โอ้โห จานนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
หกสิบครับ
หกสิบนะฮะ อือหือ อุ้ย อ่ะทุกคนลองดูปริมาณ หกสิบบาท นี่คือเยอะนะเนี่ย เอาจริงๆเนี่ย ผมทำไก่ตกไปชิ้นหนึ่ง นี่หกสิบนะฮะ ก็คือผสมหกสิบใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ต้มเดียวไก่ทอดอย่างเดียวห้าสิบ
อย่างเดียวก็ห้าสิบจ้า
อ่า อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ต้มเนาะ โหดูความเข้มข้นเนี่ย อือหือ นี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ทอดนะ นี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ทอดทำเองด้วยใช่ไหม นี่ น้ำซุป น้ำซุป <coughs> นี่ นี่ก็ชามหกสิบทุกคน นี่ นี่ก็ชามหกสิบนะ อือหือ โคตรเยอะ เดี๋ยวลองชิมแบบข้าวก่อน นี่ฮะ นี่คือข้าวนะฮะทุกคน อืม อันนี้ไก่ เห็นไหม ไก่คือไม่สับ นี่ฮะ มาราดน้ำจิ้มไปเลย อืม อื้อหือ นี่นะทุกคน พอราดน้ำจิ้มแล้วเป็นอย่างนี้ เห็นไหม น้ำจิ้มคือแบบว่าดูเด็ดมาก เดี๋ยวต้องชิม อื้อหือ เนี่ย ข้าวมันไก่ในฝันเลยบอกให้ จริง อื้อหือ อร่อยมาก เดี๋ยวลองไก่ทอดก่อน เดี๋ยวผมลองไก่ทอดนะฮะเนี่ย อืม แต่ส่วนตัวผมนะชอบกินเป็น น้ำจิ้มไก่ต้มมากกว่าต่อให้กินไก่ทอดนะไม่รู้ส่วนตัวนะฮะ ใครชอบกินแบบไหนก็ตามนั้น อื้อหือ อร่อย อืม อืมอร่อยมาก เหรอ อันนี้ข้าวก็นุ่มแล้วนะ คือจากการสอบถามก็บอกว่า ข้าวมันไก่เนี่ยเขาเคยเปิด เป็นร้าน ในมหาลัยนะฮะทุกคน แต่อร่อยจริง เนี่ย ส่วนตัวชอบกินอย่างนี้นะทุกคนก็คือ นี่ไก่ทอดราดน้ำจิ้มไก่ต้มอร่อยไปลองดูนะฮะทุกคน อืม อืม อร่อยมาก อือหือ นี่คือข้าวมันไก่ในฝันเลยนะจริง ข้าวมันไก่ในฝันมากอร่อยเลยอ่ะอร่อยมาก อืม อืม อืมถ้าใครชอบกินน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันจะมีความแบบ เปรี้ยวหวานเผ็ดครบอ่ะเอาจริงคือนัวมากบอกเลยอร่อย อือหือ ไก่ทอดมีความดีกรอบ ได้ยินเสียงป่ะโคตรกรอบ อือหือ อร่อยมาก ข้าวนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเลยอ่ะพูนๆ อืม อืม ไก่ทอดอร่อยจริงอืม อืม
ตามหน่อยครับ
น้องกินอะไรอ่ะ กินอะไรลูก หนูกินข้าวราดแกงกี่อย่าง
ลองอย่างไข่ดาวฟองหนึ่ง
คือร้านนี้จะมีข้าวราดแกงด้วย ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาทำข้าวราดแกงเขาแล้วนะเขาก็ให้เยอะนะทุกคนอืมให้เยอะมาก ให้เยอะอย่างเดียวไม่พอมันมันมันไม่เกี่ยวกับปริมาณทุกคนมันเกี่ยวกับรสชาติรสชาติเขาก็ดีครับ ใครมาลองได้นะฮะทั้งข้าวมันไก่ทั้งข้าวแกงนะฮะ แล้วเขาก็มีต้มเลือดหมูด้วย อืม เกือบครบละขาดแค่ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ซื้อช้อนสักสิบแล้วพ่อ
อืม อร่อยมาก
ซื้อช้อนสักสิบ
อื้อหือ
ช้อนใส่กล่องข้าวอะ น้องช้อนหมด
ขาว
พ่อกล่องมีดอยู่ตรงไหนอยู่ล่างสุดเลยปะ
ล่างสุดเลย
นั่นแสดงว่าพ่อทิ้ง
เฮ้ยไม่ได้ทิ้งกล่องใหญ่ไม่ได้ทิ้ง กล่องเล็กสองกล่องซ้อนกัน แต่ก็เห็นกล่องใหญ่มันทิ้งอยู่แล้ว
เหรอใครเอาไปทิ้งไว้เหี้ย
ผมถามว่าเมย์ใส่กล่องหรือเปล่า
ใส่กล่องเด็กไว้แล้ววางข้างกล่องไอ้เนี่ย กล่องของมันเล็กแค่นี้เองกล่องของมันอะ
กล่องใหญ่
อร่อยมาก
กล่องเล็กแล้วกล่อง
อืม
มีดจะอยู่ข้างล่างแล้วมีดจะอยู่ในกล่อง ถ้าจับดูก็รู้แล้วน้ำหนักไม่หนักแต่มันย่ำอ่ะ
เออ มันทิ้งได้ยังไง ไม่มีใครอยู่กันแค่นี้ใครจะไปทิ้ง
อ่าใครสนใจจะมาร้านนี้นะฮะร้านนี้ชื่อร้านเจ๊ต่าย อยู่ ถนนวิภาวดีหกสิบหกนะครับทุกคนเยื้องๆสถานทูตไต้หวัน
ถ้วยถ้วยข้าวมีไหมลองเปิดตู้ดูดิมีถ้วยข้าวแพ็คไหม
ก็
ใส่กับข้าวไปด้วย
อร่อยนะฮะแต่ว่าถ้ามานี่แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับเพราะเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่เขาจะหยุดเพราะว่าสถานทูตหยุดไงพอสถานทูตหยุดปุ๊บ เขาก็ไม่มีลูกค้านะฮะทุกคน อืม ก็ลองมาชิมกันได้ใครผ่านแถวถนนวิภาวดีนะฮะ
พอแล้วอย่ารู้สิจะรู้
วิภาวดีหกสิบหกนะฮะชื่อร้านเจ๊ต่ายเข้ามาอยู่ซ้ายมือเลยฮะสถานทูตอยู่ขวา มาลองชิมกันได้ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับไว้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตายมาโชว์